ผมเป็นคนที่เกลียดใครแล้วเกลียดมากนะ และเวลาแค้นใครก็แค้นมากเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอก ผมจะรอดูความชิบหายของเขาตรงนี้แหละ และผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำกับเราไว้ยังไง เขาจะได้กลับคืนไปแบบนั้น ผมเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง พอกูเงียบก็หาว่ากูโง่ พอกูตอบโต้ก็บอกว่ากูเหี้ย และที่กูเลือกที่จะแกล้งโง่เนี่ย มึงเชื่อเถอะ กูรู้ทุกอย่างในสิ่งที่พวกมึงคิดว่ากูไม่รู้ และอย่าคิดว่าคนอื่นเขาตามพวกมึงไม่ทัน
ถ้าเกิดว่ามึงต้องถอยเพื่อให้เขามีความสุขอะ มึงจะยอมไปจากเขาปะวะ เป็นกูกูยอมนะเว้ย เพราะต่อให้กูอยู่ กูก็ไม่ใช่ความสุขของเขาอยู่ดี